เจอะคุยกับพี่ต้นถ้าพี่ต่อดูคลิปที่เจอัพลงล่าสุดอะไรเงี้ยเจคุยพี่ต้นว่า
อืม
เวลาเราก่อนที่เราจะเข้ามาเทรดนะครับเราจะมีความสุขในชีวิตถูกไหมแล้วเวลาพี่ต่อมาเทรด ช่วงก่อนที่จะมาเจอเจเงี้ยรู้สึกว่าความสุขในชีวิตพี่ต่อหายไปไหม
ก่อนเจอใช่ป่ะ
ก่อนเจอ
จิตตก ก่อนเจอนะ
อืม
เพราะว่ามันไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไป มอง ว่าคนนั้นเทรดได้คนนั้นเทรดได้เงินเยอะทำไมคนนั้นเทรดได้ชนะตลอดเลยเราแม่งแพ้อยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ยังไปยึดติดกับการแบบ เทรดแบบเดิมอ่ะเข้าใจแบบเดิมๆที่เราจะทำอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเลยจิตตกใช้คำนั้นเลยนะ
เออเออเออ
มันส่งผลกระทบไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรื่องของ เงินการเทรดหรือเงินทุนสุขภาพ
อืม ความสัมพันธ์
เนี่ยแล้วก็ เรื่องของงานหลัก
อ่า
เป๋เป๋เลยอะไรเงี้ย
อืม
เออเพราะว่าความเครียดมันเกิดจากตรงนี้ไง
จริงๆอ่ะ พี่ต่อคุยกับเจมา2 เดือนจะ3 เดือนแล้วเนาะมกรากุมภามีนา 3 เดือนแล้ว
ใช่ ใช่
รู้สึกแบบ หน้ามือหลังมือไหม รู้สึกว่าเต็งเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแบบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับพี่ต่อทั้งแบบความสุขในการเทรดหรือว่าแนวคิดในการเทรด
ใช่ ที่พยายามสังเกตตัวเองทุกวันนะ เอาจริงว่าตั้งแต่พอ เรียนมาได้ประมาณเดือนหนึ่งถึง2 เดือนนะที่ทำมา มันพลิกเลยมันคนละแบบเลย
อืม
รู้สึกว่าทุกอย่าง มันผสมผสานกันไม่ได้
อืม
เออมันไม่จำเป็นต้องมาอยู่หน้าจอขนาดนั้นหรือมันไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ
เอาไปเอาตาย
ติดตามมันตลอดเลยเออมัน
อืม
กลายเป็นว่าติดตามไปสิ่งนี้แม่งก็ไม่ได้ผลตอบแทนกลับมา
<laughs> เออ
แล้วก็พาไปเสียไอ้สิ่งหลักที่เรากำลังทำอยู่
เออ เครียดด้วยใช่ไหม
เออใช่มันส่งผลหมดแต่ตอนนี้ก็คือแบบชิลแล้วมัน
ครับครับ
ไปต่อได้เออเหลือแค่ประสบการณ์และการเก็บเกี่ยวการสะสมและการตัดสินใจและอะไรอย่างเงี้ย
เจบอกว่าทุกคนอ่ะถ้าพี่ต่อยดูคลิป
ความคล่อง
learning curve เจล่าสุดที่เจทำลงไปเนาะมันจะมีจุดที่เราจะเป็นจุดที่มันอยู่ในจุดที่เฟสที่4ก็คือ range drawdown
อืม
จุดเนี้ยเจคิดว่าจุดเนี้ยมันคือจุดที่มันนานมากไอ้ range drawdown เนี่ยมันนานมากคือคนบางทีคนรู้ตัวปุ๊บแล้วแบบอยู่ในจุดเนี้ยมันนานมาก เจแค่มองว่า ถ้าคนที่ เจคุยกับพี่เติ้งอ่ะที่เจบอกพี่ต่ออ่ะ ตอนนี้แกอยู่จุดที่5แล้ว
ครับ
เจว่าตอนนี้พี่ต่ออ่ะ อยู่ในจุดที่ จะจุดที่5แล้วก็คือจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่แบบว่าพอเรา เริ่มเป็นธรรมชาติกับมันนะพี่ต่อ
อืม
ธรรมชาติมันกำไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกำไรครั้งที่เราได้มามันไม่ได้ฟุกมันได้มาแบบ สิ่งที่เราวางแผนมาอย่างดี หลังบ้านเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยคือกำไรที่เราได้มาปุ๊บมันจะมีความปลอดภัยมันจะรู้สึกด้วยตัวเองว่า
อืม
พี่ต่อรู้สึกไหม
ใช่ใช่เออแต่สิ่งเนี้ยสำคัญมากเลยเริ่มต้นที่เจให้ทำอ่ะ การวางเป้าหมายของตัวเองก่อนอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเราอ่ะ ไปถึงเป้าหมายเล็กๆนั้นน่ะ แล้วหรือยัง
อืม
มันจะค่อยๆขยับไปทีละขั้นอ่ะ
ครับ
มันจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่แบบเราเข้ามาในตลาดใช่ป่ะ โอ้เรากะเอา100อ่ะแล้วเราไม่ได้มีเป้าหมายจริงๆนะแค่บอกว่าอยากจะทำให้แม่งเป็น100,000 1 ล้าน 10,000 อะไรก็ว่าไปอ่ะ
อืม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  ครับ
มันไม่ใช่เป้าหมายจริงๆมันแค่แบบว่าแค่อยากจะทำ
อืม
แต่พอเรามานั่งคุยกันลึกๆแล้ววางเป้าหมายจริงๆว่าเอ้ยเราต้องการอะไรมาถามตัวเราเราต้องการอะไร
ครับ ครับ
และอยู่บนหลักความเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่แบบโอเวอร์แบบ
อ่าอ่า
อะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> ครับ
เออมันทำให้เราแบบค่อยๆเดินไปทีละขั้นน่ะ ได้แบบอย่างเข้าใจและ smooth อ่ะ
อืม
บวกกับเจให้ความรู้ที่มันถูกต้องไง
ครับ
มันก็เลยทำแบบเออมันเลยทำให้แบบเนี่ยพอเนี้ย พี่ก็ถึงเป้าหมายแล้วใช่ปะ
อืม
ของขั้นแรกแล้ว
อืม
เออเนี่ยเราก็เห็นด้วยกันอย่างเงี้ย
เนี่ยก็ต้องพัฒนา
มันก็ไปต่อได้แล้ว
อืม
ใช่
พัฒนา skill ต่อตอนนี้ที่เราคุยกันก็คือ phase ตอนนี้ก็คือเราจะไป พัฒนา skill อีกด้านหนึ่งต่อแล้วเพื่อให้ มันเติบโตได้อีกเวลหนึ่งแล้วอ่ะตอนนี้เวลนี้เริ่มตันละ ไปละเราผ่านละไปอีกเวลหนึ่ง
อืม ใช่ที่เหลือก็อยู่ที่ตลาดแล้วเราก็ตามธรรมชาติของมัน
อืม